สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมา พาซ่อมนะครับไอตัวพัดลมนะครับอันนี้เป็นพัดลมพกพานะครับตัวนี้ อันนี้เป็น ของเก่านะครับที่เราทิ้งแล้วนะครับตัวนี้พอดี ขอเข้ามานะครับเขาบอกว่ามันชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ก็ปุ่มกดก็หายนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับ อันนี้เขาก็โดนรื้อมาแล้ว น็อตมีอยู่ตัวเดียว เนี่ยด้านหลังก็ บอกสเปคไปเลยครับตัวนี้นี่ขนาด ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่ง หนึ่งแอมป์นะครับตัวนี้ กำลังขับกำลังนะครับก็ สี่จุดห้า วัตต์ ไฟ ห้าถึงเก้า โวลต์นะครับ ตัวนี้ใช้แบตลิเธียมนะครับ หนึ่งแปดหก ห้าศูนย์ ครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับตัวนี้ นี่ก็ข้างในเขานะครับก็จะมีแบตเตอรี่หนึ่งก้อน อันนี้ไม่ได้บอกนะว่าเท่าไหร่ แล้วก็มีแผงวงจร ตัวนี้เป็นพัดลมตัวนี้ก็เป็น แบตนะฮะ ชุดนี้ก็ ชุดนี้ก็น่าจะเป็นชุด ที่ชาร์จนะฮะ ปกติแล้วถ้าเปิดใช้งาน ก็มีปุ่มกดด้านนี้ กดปุ๊บ พัดลมทำงานฮะเนี่ยหมุนฮะ ไฟเขียวจะติดนะครับ ถ้าชาร์จไฟนะครับมันจะฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมเทียบที่ชาร์จ ไฟไม่ติดนะครับ ชาร์จไฟไม่ได้ ก็ วงจรชุดนี้น่าจะเสียนะครับ ไอ ซี ก็ มองไม่เห็นเบอร์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะมา DIY นะครับ ใช้ชุด ชาร์จแบตนะฮะตัวนี้ ราคาชิ้นละสิบกว่าบาทนะครับตัวนี้ จะมาใช้ชาร์จถ่าน เดี๋ยวเราก็จะทำการนะฮะ ตัดชุดไฟ อันนี้ชาร์จเข้าตัวนี้ตัวนี้จะมี ตำแหน่งบอกนะครับเนี่ย B บวก B ลบนี่เราต่อกับ ตัวแบตเลยครับ ดำลบแดง แดงบวกนะครับก็ ต่อเข้า B ลบกับ B บวกนะครับต่อเข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะ ถอดอันนี้ออกมาก่อน ก็จะทำการตัดสายนะครับตรงนี้ออก ออกสายด้วย นี่เราจะ ตัดไว้ต่อกับไอชุด แผงวงจรนะครับโมดูลชาร์จนะครับ ไปไหนนะตัวนี้ เนี่ย ชุดนี้เราก็จะต่อใช้ เอานี่ก่อน นี่ก็ จะต่อตรงเอาบวกกับเอาลบนะครับ เนี่ย เอาบวกเอาลบนี่เราก็จะต่อไฟออกนะครับ ก็เอาบวก ฝั่งนี้ก็เป็นเอาลบ เนี่ย เอาบวกกับเอาลบนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เราก็จะมาใส่กับ ตัวบอร์ดนี่นะ ส่วนตัวแบตนี้นะครับ เราก็มาต่อตรง B บวก B ลบ นี่เราบอกสายก่อน บางทีเราหาซื้อตัว ไอ ซี ยากนะครับ ก็ซื้อบอร์ดสำเร็จมาใช้เลย ก็ ไม่ต้องยุ่งยากกับวงจรตัวนี้นะครับ บางที ไอ ซี อาจจะเสียนะครับ ตอนนี้มันมีบอร์ดสำเร็จเยอะ ก็ซื้อมาต่อใช้งานได้เลย ไม่ไม่ต้อง DIY ยุ่งยากนะครับ ก็ลองซื้อมาเปลี่ยนดูนะฮะ อันนี้ก็ B บวก อันนี้ก็เป็น B ลบ เนี่ยต่อแล้วก็ได้ลักษณะนี้นะครับ ในตัววงจรนี้ก็ เอาใส่เข้าไปตัวนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาจะมาลองชาร์จ ไฟดูก่อนนะครับ นี่ฮะ วงจรทำงานชาร์จไฟได้ เห็นไหมครับ เนี่ย กำลังชาร์จไฟเข้าแบตนะ ชาร์จจะเป็นสีแดงนะ ถ้าแบตเตอรี่เต็มนะก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ เดี๋ยวลองเสียบใช้งานดูก่อนฮะ นี่ฮะ ไปใช้งาน เนี่ยพัดลมทำงานนะครับ เห็นไหมฮะ เพื่อนเห็นไหมเอ่ย ใช้งานได้แล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย ติดใช้งานได้พัดลมฮะ เนี่ย เนี่ย พัดลมหมุนเร็วเลยนะครับ ก็ ใช้งานได้นะครับแบบนี้ ก็ อันนี้ก็ เพื่อนๆก็สามารถนะครับซื้อวงจรนะครับโมดูลชาร์จตัวนี้ตัวนี้ราคาสิบกว่าบาทนะครับหาซื้อได้ในใน Lazada นะครับตัวนี้ ก็ ต่อง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะครับเขาจะมีตำแหน่งบอก เนี่ย ตรง B บวก B ลบนี่เราก็ต่อเข้ากับตัวแบตเตอรี่ไอ้ตัวตัว ไฟที่เอาไปใช้งานก็เป็นเอาบวกเอาลบนะครับแล้วก็มาต่อเข้ากับวงจรบอร์ดเหมือนเดิมไม่ต้องวุ่นวายในวงจรเขานะครับตัวนี้ แต่ว่าเวลาเราใช้งานอะ เราจะต้องหาหาที่ช่องเสียบตัวนี้นะครับออกมาใหม่นะครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย อันนี้เราก็เข้าต่อเข้าไปเหมือนเดิม ตรงนี้ปึ๊บ สายไฟเก็บเข้าไปเหมือนเดิม แบตเตอรี่ก็ไว้ เหมือนเดิม เนี่ย ตัวสิบชาร์จก็ สายมันสั้นไปหน่อย ก็ ปกติมันจะอยู่แบบนี้นะครับ ไอตัวขั้วไอตรงช่องเสียบนะฮะ ใส่เข้าไปตรงที่ลักษณะนี้ ตัวช่องเสียบก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาอันที่เสียบมา ต่อใช้งานใหม่ก็เท่านั้นครับ ก็ต้องมาเจาะตรงนี้เพิ่ม ก็ อันนี้สายมันสั้นไป เดี๋ยววงจร ตัวชาร์จตัวนี้นะครับ ผมก็จะเอามาแปะไว้ตรงนี้นะครับ จะใช้ปืนกาวนะครับ ยึดแล้วก็มาแปะตรงนี้ไว้ จะมาแปะตรงนี้ฮะ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ ส่วน ส่วนตัวอันนี้นะฮะผมก็เจาะรูแล้ว อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เราจะใส่เข้าไปเหมือนเดิม อันนี้รูที่เราเสียบชาร์จนี่เราก็ ตัดช่อง นะฮะ ให้ตัว ที่เสียบชาร์จมันเสียบได้นะครับ ก็ เนี่ย มีไฟสีแดงขึ้นนะครับทำการชาร์จ ไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดดูนะ นี่ ใช้งานได้นะครับ นี่ก็ชาร์จไฟอยู่นะ อันนี้ก็ไม่มี ที่กดให้นะครับมันหายไป ใช้นิ้วกดได้อยู่นะครับ ก็เป็นว่าใช้งานได้นะครับก็เพื่อนๆก็สามารถ ลองไปทำใช้งานดูนะครับก็ มีวงจรนะครับโมดูลชาร์จครับ สามสิบเจ็ด โวลต์ตัวหนึ่งก็มา DIY ดัดแปลง แล้วก็มาต่ออย่างในคลิปที่ผมทำให้ดูนะครับก็ไม่ยุ่งยากนะครับก็สงสัยตรงไหนก็สอบถามคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็ ดีกว่ามัน ทิ้งไว้เฉยๆนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ